พี่เก็บข้างหน้า
เขาบอกว่าสองประมาณสองคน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  ที่พี่บิ๊กโด
เราไม่ต้องถ่ายเราก็ทำไปถ่าย
อ่า
จริงๆพวกนี้ก็ดูไปเจอเยอะ แต่เดี๋ยว คุณหมอจะมา
ฮะ
สร้างสรรค์พระเจ้า
เก็บเลขเก็บเลข
ตรงนี้จะไอ้นี่นะพี่ โอ้หักละ
โอ้หัก
นัวเหยียบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคนดูแลอยู่นี่
เอาวางก็ดีนะ เอาวางเสียบเสียบเสียบจะได้ทุกมุมอันนั้นก็ปิวไอ้
อันนั้น
ป้ายป้ายปิวป้ายปิวเสียบไว้ที่เดิม เออเสียบไว้ที่เดิม เก็บป้าย อันนี้ออกหน่อยเชือกเชือก เดี๋ยวถ่ายภาพครั้งสุดท้าย อันนั้น
เก็บค่ะ
เก็บนะไม่เกี่ยวนะ
เก็บธงเก็บธงเดี๋ยวเอาไปล้าง
ไอเอกสารพวกนี้
ต่อกันมันต่อกันเอาไม่รู้เอามาจากไหนอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อ๋อเป็นเป็นลวดเป็นลวดเออไม่เป็น
อะไรนะสายสายทีวีอ่ะสัญญาณทีวี
โอเคประกอบกัน
เอาเอามาใส่อะไรคะ
เอกสารทั้งหมดอยู่ในถุงอยู่ในกระเป๋าหลังขวา
วันเดียวจะบัง แสง
วันเดียว
ให้น้องมุมที่ช่วย
ทำงานไง
เพราะสีมัน เป็นแสง
อันนี้น่าจะง่าย
ที่ขาขอ
ชันสูตรส่วนสอบปากคำถ้าเดี๋ยวมีพยานมาน้องก็สอบถ้าไม่มีพยานมาก็ไม่เป็นไรน้องเอาทุกอย่างมารวมกัน
มันก็ยังมีที่ยังพอมีที่ว่างอยู่
เอาตรงไหนเอาตรงนี้เหรอ มา
นะเดี๋ยวนะ
ที่ที่เหนือนะคะ
เป็นของเล่นเลย
ไหนเขาก็จะมีสำนักงานใหญ่อยู่แถวหนองจอกแถวแถวนู้นก็หมดเลยแล้วก็มารับจ็อบเสริม ก็เลยโดนจับแต่ว่าทำงานนอกเหนือสิทธิ์ตามพวกพรบจัดหางานอะไรเงี้ยค่ะ
หมดพลังแล้ว
เลยสามคนนะ เรารวมรวมมา
ข้ามไปก่อนแล้วพี่โยนต่อ
เหลือแล้ว
โอเคนะ
แล้วเราไหว้ข้าม
พี่ที่พี่มาเจออะไรไหม
ก็มาดูแล้วก็มาเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ให้เข้าไปไงก็เห็นแต่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยแหละ
อืม อ๋อน้อง น้องชายพี่มาทำอะไรนะพี่
ตัดหญ้า
อ๋อก็พี่ก็จะมาช่วยกระตัดเนี่ยนะ
ไม่ใช่อะ โทรหา
อ๋อน้องชายมามาตัดก่อนแล้วก็โทรหา
มาตัดก่อนแต่ส่วนมากจะแบ่งคนละที่ไง
อืม
อะไรเงี้ยแหละสวนคน
อ๋อ อ๋อพี่ไปตัดที่อื่นอันนี้น้องชายดูแลตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
พอเจอแล้วโทรหาพี่เหรอพี่
โทรหาแล้วเขาก็เลยเข้าไปที่โรงพักเพราะมันบ้านใกล้อยู่แถวนี้หมดไงอยู่ติดกับโรงพักไง
อืม
ก็เลย บอกเจ้าที่เจ้าที่เข้ามาด้วย
อืม แล้วคนตายนี่เป็นเมียนเมียนไอ ต่างด้าวใช่ไหม
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นเขามีบัตรเขาว่าน่าจะเป็นต่างด้าว
อืมแต่ว่าไม่ใช่คนงานอะไรในสวนไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ของเราไม่มีจ้างคนงาน ส่วนมากถ้าจ้างก็จ้างคนไทย
อืม อืมก็คือ
พม่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จ้าง
จะเข้ามาทีกี่ครั้งอะพี่ ที่เนี่ยอ่า
ที่เนี้ยเหรอ เขานี่น้องชายบอกน่าจะประมาณน่าจะเดือนกว่าแล้วไม่ได้เข้ามา ดีก็ผ่าน
อืม
ผ่านเพราะมันมีสวนอื่นไงก็ผ่านไป
อืม อันนี้เป็นสวนอะไรพี่
เนี่ยก็ปลูกเขาปลูกมะม่วงมั่งอะไรมั่งสวนผสมไปหลายๆอย่าง
มะม่วง พวกผลไม้เหรอพี่
อ่าใช่เนี่ยมะม่วง
อืม แต่ว่ายืนยันไม่แล้วก็ไม่รู้ว่าเข้ามายังไงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ไม่รู้ว่านั่นน่ะ
แล้วทางเข้ามันเข้าได้กี่ทางอะเนี่ย
มันก็มีเนี่ยมันมามันก็ต้องลุยน้ำมาเพราะมันเราไม่มีสะพานข้ามเนี่ยพอเราทำสวนเสร็จปุ๊บเราก็เก็บสะพานออก
อืม
เราก็กลัวคนเข้าเหมือนกันไงใช่ป่ะ
อืม
มาเก็บของเก็บอะไรแบบนี้แหละ
อืม อืมแต่ก็ไม่ได้มาเดือนกว่าแล้วก็มาทีครั้งหนึ่งก็คือมาทำมาตัดหญ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ใช่มาตัดหญ้ามาอะไรหรือจะปลูกอะไรค่อยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
นะ
ก็เท่ากับไม่รู้จักคนตายไม่รู้อะไรเลย
<laughs> ไม่รู้จักเลย
อืม
นั่นนะ
กี่ปีอะพี่ต้นตะเคียนนะ
ตาย ตั้งแต่รุ่นตามั้งยังอยู่เลยอ่ะเป็นน่าจะเป็น
อืม
เป็นร่วมร้อยปีแล้วมั้ง
ร่วมร้อยปีแล้วต้นตะเคียน
ใช่ใช่
ดังไหมพี่ดังนะใช่ไหม
<laughs> ก็มีคนบริเวณแถวนี้แล้วก็มันติดกับหมู่บ้านนี่ไง
อืม
หมู่บ้านที่คนหมู่บ้านเข้ามาขอมั่งอะไรมั่ง
อ๋อมาขอหวย อืม คิดว่านี่มาขอไหมเนี่ยหรือ
<laughs> ผมไม่ใช่ละ
ก็ไม่น่าใช่นะ
อ่า